ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ครั้งนี้นะเปิ้ลจะมาเปิดของนะคะว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเปิ้ลมีซื้อของอะไรบ้างจากบน Shopee นะคะ หลักๆเลยก็จะมีประมาณ หนึ่ง สอง สามโหก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็คือเสียไปแบบ คือเสียเงินไปเยอะมากกับแคมเปญที่มันลดแบบ เก้าจุดเก้า สิบจุดสิบ อะไรอย่างเงี้ยเงินล้มละลายสุดๆค่ะ เดี๋ยวครั้งนี้นะคะเปิ้ลจะมาเปิดโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเปิ้ลน่ะซื้อของอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรที่ควรที่จะต้องแบบไปตามนะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ไปเริ่มเลยนะคะที่ชิ้นแรกเลย นี่จะเป็น แชมพูนะคะสำหรับคนที่ทำผมสีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ใครที่ทำผมสีนะคะ แนะนำเลยว่าให้ซื้อเป็น Tresemme นะ เป็นแชมพู แล้วก็มาสก์ผมแล้วก็ครีมนวดนะคะอันเนี้ยคือมันหาซื้อค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะ เปิ้ลไปเดินตามแบบท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือที่เซ็นทรัลก็คือไม่เห็นเลย ก็เลยลอง search ใน Shopee แล้วก็มันมีจริงๆ นี่นะคะจะเป็นสูตรสำหรับผมกัดสีหรือทำสีอ่อนนะคะ นี่เลย คืออันเนี้ยมันจะมาเป็นสองอันเนี้ยสองอันเนี้ยราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลอดละ สองร้อยห้าสิบ มิลคืออันเนี้ยพี่ช่างตัดผมเขาแนะนำเปิ้ลมาบอกว่าให้แบบไปซื้อของ Tresemme มาใช้นะ เป็นแบบแชมพูสีม่วงอะไรเงี้ยเหมาะกับคนที่ทำผมสีไม่ว่าจะสีอะไรก็ตาม จะต้องใช้แชมพูสีม่วงนะคะ จะยี่ห้ออะไรก็ได้ได้หมดเลย พี่เขาบอกเขาก็เลยแนะนำว่าเป็นของยี่ห้อ Tresemme ค่ะ ราคาไม่แพงเนาะลิงก์ร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เปิ้ลซื้อเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะแปะให้ใน description ด้านล่างนี้นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่ซื้อมาอันนี้ก็คือจะเป็น มาสก์ผมนะคะ ซึ่งพี่เขาบอกว่าพี่ที่ร้านตัดผมใช่ปะเปิ้ลไปตัดที่ Hype Salon มาที่สาขา Central Embassy เขาก็เลยแนะนำบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้มาสก์แทนครีมนวดได้เลยทุกวันทาไว้ทุกวันเลยก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ครีมนวดก็ได้ ใช้แค่มาสก์อย่างเดียวแทนครีมนวดไปเลย พี่เขาบอกบอกว่าก็ชโลมผมไปเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณแบบห้าทีทุกวันแบบถ้าใครสระผมทุกวันอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าถ้าคนที่ทำผมสีอยู่แล้วอ่ะมันจะทำให้แบบผมเรามันแบบแตกปลายหรือสุขภาพมันแบบแย่ลงอ่ะถูกปะล่ะเราก็ควรที่จะต้องแบบใช้ครีมนวดหรือว่ามาร์กนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยสำหรับคนที่ทำผมสีจำเป็นจะต้องมีแชมพูสำหรับคนทำผมสีนะคะ เท่านั้น สิ่งต่อมานะคะ นี่เลยอันนี้นะเปิ้ลซื้อมาเป็นของ Soul Stone นะคะ คืออันเนี้ยเห็นรีวิวคนใช้เยอะเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นของแบรนด์เกาหลีนะคะ นี่เป็นเหมือนแบบแบรนด์เกาหลีเลย ชื่อว่า Soul Stone นะ คือมันจะเป็นแบบฝักบัวแล้วมันก็จะมีหินนะคะ อันนี้เปิ้ลยังไม่ได้เคยใช้เลยนี่เขาจะเป็นแบบหินให้ตรงนี้ เนี่ยดูดิ มันจะเป็นหินแล้วก็ น้ำจะออกตรงนี้นะคะ ซึ่งฝักบัวตรงนี้คือดูค่อนข้างโอเคมากเลย เปิ้ลซื้อมาในราคาโปรจำไม่ได้หลักร้อยไม่ถึงพันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวถ้าใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ซึ่งซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยที่ซื้อแบบเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะสามารถแรงน้ำเนี่ยมันจะออกได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนี่ แบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง แล้วก็แบบที่ สาม นะคะเขาบอกว่ามันจะแบบน้ำมันจะสะอาดกว่าปกติทั่วไป เพราะว่ามันผ่านแบบพวกหินเม็ดหินอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวไปลองใช้ก่อน สิ่งต่อมานะคะนี่เลยเปิ้ลซื้อมาเป็นของสกินแคร์ชื่อว่าอภิวิตานะคะ ตัวนี้เลย สอง ตัวนี้ อันนี้คือเปิ้ลซื้อมาจากเอ่อ Lazada นะคะ อันนี้แอบข้าม Channel มันเป็นแบรนด์จากแบรนด์กรีซอะค่ะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยดูค่อนข้างที่จะออร์แกนิกมากเลย เพราะว่ามีรุ่นพี่เปิ้ลอะเขาแนะนำมาบอกว่ามันดี แล้วก็ราคามันไม่แพงหลักร้อย ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นโฟมล้างหน้าขนาด สองร้อย มิล คือเปิ้ลใช้แล้วอะเปิ้ลชอบมากเลยนะเนี่ย คือตอนแรกซื้อมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วแหละ เราก็ใช้ทุกวันเลย ตอนแรกมันเต็มเต็มขนาดนี้นะคะ ครีม ตอนนี้เหลือแค่นี้แหละ ซึ่งมันเป็นแบบว่าเจลพอเราถูถูถูใช่ป่ะ ฟองมันแบบขึ้นมาเยอะมาก แล้วมันก็จะเป็นแบบกลิ่นส้มเหมือนแบบกลิ่นเปลือกส้มแบบธรรมชาติ fresh fresh หน่อย ใช้แล้วชอบหน้าไม่ฝืดใดๆทั้งสิ้นค่ะ โอเค ราคาไม่แพงด้วย ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงของ Apivita เหมือนกันนะ ซึ่งอันเนี้ยตัวเนี้ยเป็นเซรั่มเลยทาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบ refreshing ใครที่ผิวขาดน้ำแล้วก็อยากจะแบบให้ผิวมีความชุ่มชื่นมากขึ้น ตัวเนี้ยค่ะจะตอบโจทย์เลย นี่นะคะ จะเป็นเนื้อเซรั่มให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ ซึมไวมากตัวเนี้ยเซรั่มตัวเนี้ยซึมไวมากจริงๆ ตัวนี้เปิ้ลก็ใช้อยู่ทุกวันเลย คู่กับของยี่ห้อสกินแคร์ดีโปรแกรมที่เปิ้ลใช้อืมต่อต่อต่อนะคะ นี่เลย Huxley นั่นเองค่ะ ตอนนี้ชอบมากแบรนด์ Huxley นะคะของเกาหลี เปิ้ลไม่เคยใช้ sleeping mask ของเขา แต่ว่าเปิ้ลซื้อมาในขวดทดลอง ซึ่งใน Shopee ขายถูกมาก ขายขวดละ เก้าสิบเก้า บาท ถูกมากๆ ขนาดเท่าไหร่วะอ๋อ อันนี้มัน สามสิบ กรัมนะคะ ได้ลองใช้ไปแล้ว เมื่อคืนเราทาไปเลยโบกทั่วหน้าตอนกลางคืนนะ แล้วก็ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกมาไปเลยทั้งคืนแล้วก็ล้างออกตอนเช้า อืม ราคาน่ารักค่ะ ตัวนี้ถ้าใครอยากจะแบบลองใช้ก่อนก็กรุบๆเนอะเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองใน Shopee นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนอันที่สองเนี่ยที่เปิ้ลซื้อมาของ Huxley เหมือนกัน คือเปิ้ลเป็นคนที่ชอบฉีดน้ำแร่มาก เพราะว่าเวลานั่งทำงานใช่ป่ะอยู่หน้าคอมแล้วมันแบบหน้าเหนื่อยอ่ะ ก็จะแบบชอบฉีดน้ำแร่ใน Shopee ขายถูกมากอีกเหมือนกัน งง ขายถูกกันเหลือเกิน เอากำไรกันจากไหนเนี่ยงง อันนี้จะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ กลิ่นค่อนข้างที่จะแบบกุหลาบอะซึ่งละอองเขาดีด้วยนะ มันจะเป็นแบบละอองพอออกมา มันจะแบบค่อนข้างละเอียดมากเลยอะ ละเอียดอยู่ มันจะเป็นกลิ่นแบบกุหลาบ อืมเราก็สามารถฉีดไปได้เลยค่ะ ตอนที่เราแต่งหน้าอยู่หรือว่าตอนที่เราแบบ no makeup ก็ได้ให้มันแบบ fresh fresh ต่อมานะคะมาถึงเรื่องผิวกันบ้าง เพราะว่าพอเราเริ่มแบบอายุเยอะขึ้นมากๆแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบคอลลาเจนมันเริ่มจำเป็นมากๆ เปิ้ลก็เลยลองหาดูคอลลาเจน search ใน Shopee เนี่ยแหละ เราก็ไปเจอเอ่อคอลลาเจนชื่อว่า Ever Collagen มา มันจะเป็นแบบว่าเป็นซองค่ะ ซึ่งสามารถทานได้เลยอันนี้ เฮ้ยนี่ซื้อเท่าไหร่ประมาณ ห้าหกร้อย บาทประมาณนี้แหละ ส่งตรงมาจากเกาหลีเลย คือรอของแบบสั่งจนลืมอะรอประมาณหนึ่งเดือนตัวนี้นะ ชื่อว่า Ever Collagen ซึ่งมันขายที่เกาหลีเลย ก็แอดมินก็คือจะพิมพ์ภาษาอังกฤษกับเรานะคะ ที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรแค่แพ็กเกจน่ารักมากเป็นสีชมพูดูดิ เป็นสีชมพูน่ารักมาก เขาบอกว่าสามารถ นี่เขาจะให้มาเป็นซองแบบนี้นะคะ นี่เป็นซองแบบนี้ หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสิบซองด้วยกัน กินได้เลย คนเกาหลีเขากินเลยทันที แล้วก็กินตอนแบบท้องว่าง คือแพ็กเกจน่ารักมาก เป็นสีชมพูแบบน่ารัก ที่ซื้อคือแพรแพ็กเกจล้วนๆนะคะทุกคน เราก็สามารถฉีกตามแนวนี้ได้เลยค่ะ อ่ะโอเค บีบได้แล้วค่ะปึ๊บ คือมันรสชาติอร่อยนะ มันไม่ได้แย่ มันกินได้เลย มันเหมือนขนมทานเล่นอะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นคอลลาเจนผงขาวๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติอะเหมือนกินขนม เหมือนกินขนมแบบ ขนมเยลลี่อะพอกินใช่ป่ะมันจะมีรสชาติความเปรี้ยวๆนิดนึงอะคือต้องค่อยๆกินอะไม่ใช่แบบเทกรอกปากเลยอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่คนชอบนะเพราะว่าเคยเทกรอกปากไปแล้วครั้งนึงแล้วแบบสำลักอืมกินน้ำแทบไม่ทันเลยก็กินได้เลยจากซองชิ้นต่อมานะคะที่ซื้อมาจาก Shopee เลยก็คือลิปสติกชื่อว่ายี่ห้อ Genie G นั่นเองจ้า นี่เลยอันนี้เปิ้ลซื้อมาเป็นลิป matte นะคะสองอันสองแท่งนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งศูนย์แปดนะคะสีน่ารักมากที่ซื้อมาคือเพราะว่ามันเป็นแบรนด์จากไต้หวันแล้วเห็นว่าเขาอะบอกว่ามีส่วนผสมจากคอลลาเจนซึ่งราคามันก็ไม่แพงเลยแท่งละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นก็เลยซื้อแบบไม่ต้องคิดใดๆราคาไม่แพงแท่งมันจะมาเป็นแบบว่าไซส์ว้าย แท่งนะคะมันจะมาเป็นแบบไซส์จิ๋วแบบนี้เลยไซส์เล็กมากพกพาสะดวกอันนี้เบอร์หนึ่งหนึ่งสองนะคะมันจะเป็นสีส้มแบบ จี๊ดคือเปิ้ลอะจะทาเป็นเหมือนแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยเบนเบนอะไม่ได้แบบทาทั่วปากส่วนเบอร์นี้นะคะเบอร์หนึ่งศูนย์แปดสีเนี้ยชอบเพราะว่าเห็นแบบเพื่อนใช้อ่ะก็เลยซื้อตามเพื่อนนี่ค่ะหนึ่งศูนย์แปดค่ะคือลิปอันเนี้ยเขาบอกว่ามีคอลลาเจนทุกแท่งมันก็จะช่วยแบบว่าบำรุงริมฝีปากเรานะคะไม่ให้แบบว่าดำหรือคล้ำใดๆนะแล้วก็เม็ดสีเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยเนี่ยดูดิปาดทีเดียวคือแบบ ชัดมากถูกด้วยราคาแค่หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเขินมากเลยอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหมวดหมู่แฟชั่นเสื้อผ้าแล้วนะคะเปิ้ลซื้อกางเกงเป็น <laughs> เป็นกางเกงเอวสูงค่ะ กางเกงกางเกงในเก็บพุงนะคะ ตัวนี้เลย คือเพราะว่าช่วงเนี้ยชอบกินของหวานมากเลยอ่ะแล้วมันก็มีพุงน้อยๆอยู่ข้างล่างเป็นก้อน นี่เปิ้ลก็เลยซื้อมาทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันค่ะ สีเนื้อแบบนี้เลย ถูกมากร้านใน Shopee นะ ตัวละประมาณแบบ ห้าสิบสี่สิบ กว่าบาทเองอะถูกมาก อันนี้นะคะก็มันจะมีเป็นโครงด้วยค่ะนี่เอาไว้สำหรับเวลาเราใส่เสื้อรัดรูปใช่ป่ะหรือว่ากระโปรงเดรสอะไรเงี้ยก็จะใส่กางเกงพวกนี้ค่ะ จะได้เก็บพุงฉันซะ แต่คือมันจะเหมือนแบบกางเกงในแบบผู้ใหญ่อะแบบกางเกงในอาม่าโอ้ <laughs> เขินวะซื้อมาสามตัว อันนี้นะคะนี่ถุงอันนี้ยังไม่ได้แกะเลย เป็นอ๋อนี่ค่ะเป็นเสื้อ crop นะคะ ถูกเหมือนกันมันก็เลยซื้อมาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบไปทะเลก็เลยซื้อเป็นสีชมพูนูดเป็น crop นะคะ ถูกราคาตัวนี้อยู่ประมาณแบบร้อยเดียว แล้วเขาก็มีฟองน้ำให้ข้างในด้วยนี่นะ ตัวนี้ค่ะนี่เลยเพิ่งซื้อแว่นมานะคะ เป็นแว่นแฟชั่นเลย ที่เขากำลังฮิตมากในตอนนี้นะคะเทรนใส่แว่นประมาณเนี้ยนี่ สีดำตัวนี้นะคะ ซื้อมาประมาณอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นถูก นี่เขาก็จะมีเป็นขอบช่วงตรงนี้ด้วยสีทอง ซึ่งราคาแว่นอันนี้อยู่ที่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นไม่แพง แนะนำว่าให้ไปตามอะไหล่ก็คือโอเคไม่กิ๊กกอกกองแกงได้เลยทั้งสิ้น เขาก็จะมาพร้อมกับนี่เป็นถุงแบบนี้ ถุงหูรูดแบบนี้ค่ะ มาถ่ายรูปเล่นๆสองร้อยบาท ต่อมานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแฟชั่นเลยเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาจะใส่ไปเที่ยวทะเล เป็นลายดอกอีกแล้วอ่ะ คือจริงๆแล้วนี่เปิ้ลแบบซื้อเสื้อผ้าลายดอกเยอะมากเลยอ่ะบนตู้อ่ะ นี่พยายามแบบหักห้ามใจตัวเองแล้วนะว่าไม่ให้ซื้อเสื้อผ้าลายดอกเยอะเกินไป เดี๋ยวจะโชว์รูปแปะตรงนี้ให้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะใส่แล้ว เนี่ยน่ารักมาก เพราะว่ามันเป็นแบบเปิดหลังเลยชอบ นี่ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ นี่ผ้า พิมพ์ลายแล้วก็ข้างในเขาจะมีเป็นซับในสีขาวให้บางๆชั้นหนึ่ง ต่อมานะคะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่เปิ้ลชอบมาก เปิ้ลซื้อของเขามาหลายตัวแล้ว แล้วก็เพิ่งจะสั่งล่าสุดไปเมื่อวานเลยอะตอนที่มีแคมเปญ สิบจุดสิบ ก่อน สิบจุดสิบ อีกอะซื้อมาสามตัว แนะนำว่าถ้าใครชอบใส่เสื้อผ้าสไตล์เนี้ยให้ซื้อร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า L I S M อ่านว่าอะไรอะ Lism Lism ปะ Lism L I S M นะคะ นี่เลย ก็ ไอ จี L I S M brand underscore T H ราคาเขาไม่แพง แค่ประมาณแบบ สามร้อยสี่ร้อย กว่าบาท แล้วกางเกงคือตัด cutting เนียบมากจริงๆ นี่อันนี้เปิ้ลซื้อมาเป็นกางเกงสีขาวนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง ยิ่งถ้ามีโปรโมชั่นใช่ปะเขาก็จะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือให้ดู cutting เขาอะเนียบมากเลยอะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุ้ม ชอบ อันนี้เปิ้ลซื้อไซส์ M มานะคะ ซึ่งเขาจะมีเป็นไซส์ S M L ถ้าใครที่แบบเป็นคนผอมเพรียวบาง เตะทีเดียวปลิวเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่ไซส์ S ค่ะ ก็เอวประมาณแบบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ส่วนเปิ้ลใช่ปะเอวยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรเงี้ย ก็ใส่ไซส์ M นะคะ แล้วก็ ซื้อมาอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น crop สีครีม เอ้ย สีนูด ตัวนี้ก็ถูกเหมือนกัน ตัวนี้คือราคาเต็มอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเขามีเป็นแบบฟองน้ำให้ข้างในด้วยนะทุกคน ดูดิ แล้ว cutting เขาคือแบบดีมาก คือมันไม่เห็นตะเข็บใดๆเลยอะ เราผ้าเขาก็ดีด้วย นี่ไซส์ M เหมือนกัน โห มีเยอะมากเลยค่ะ สีขาว สีดำ สีเขียว สีเหลือง เยอะมาก คือตอนแรกอยากอยากได้หลายสีมากๆเลยอะแต่ว่าของหมดเร็วมากร้านเนี้ย ของเขาสต็อกค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นแบบ crop เหมือนกัน นี่ ซื้อมาเป็นสีเขียวนะคะ เขียว เขียวอะไร เขียว เขียวพาสเทลอ่ะ เขียวมิ้นท์อะไรเงี้ย น่ารักเหมือนกัน แล้วก็ข้างในก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีเป็นฟองน้ำให้ดีมาก อันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ แค่เท่าไหร่อ่ะ ขอนึกก่อน น่าจะราคาประมาณแบบสี่ร้อยอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ แน่นอนตัวเนี้ย มันน่ารักมากจริงๆ อยากให้โดน เพราะว่าราคามันไม่แพง แล้วก็ cutting เขาดีจริงค่ะ ต่อมานะคะ นี่เลย <laughs> อุ้ย อันนี้ก็แกะแล้ว อันนี้ก็นี่เลยของ Lesasha ค่ะ ซื้อที่ม้วนผมมาขนาด สามสิบแปด มิลเดอร์ อันนี้ก็ซื้อตอนที่เป็น flash sale จากราคาเต็ม สองพัน กว่าบาท เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็คือมัน flash sale แล้วใช่ป่ะ แล้วเปิ้ลก็ใช้คูปองลดอีกประมาณ สองร้อย บาท เหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คุ้มมากนี่ เพราะว่าเปิ้ลไม่เคยมีขนาด สามสิบแปด มิลมาก่อนเลย ปกติใช้แต่แบบไซส์ สามสิบสอง กับที่เป็นเหมือนแบบหนีบตรงแล้วสามารถที่มันแบบม้วนได้ อันนี้แหละคือใช้ลอน สามสิบแปด อันนี้ได้ของปุ๊บแกะใช้เลยทันที นี่ค่ะ มันก็จะได้ลอนเป็นเหมือนแบบธรรมชาติเนี่ยเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ลอนแบบคลายๆหน่อยนะคะ ดูธรรมชาติ สิ่งสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดแล้วนี่เลย เป็นบาร์ Silicone นะคะ ปิดจุกค่ะนี่เลย นี่ หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ อันนี้จะมีเป็นสองสีเลย เป็นร้านของเขาเองขออนุญาตขายของนิดนึงมันก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะคะอันนี้จะเป็นสี light ส่วนอันนี้จะเป็นสี medium นะคะ ซึ่งสี medium เนี่ยสามารถใช้ได้กับผู้หญิงทุกสีผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นขาวเหลืองหรือว่าผู้หญิงผิวแทนก็ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสี light ค่ะ ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงคนที่แบบผิวขาวหน่อย ขาวอมชมพู ขาวเหลืองก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าสีผิวแบบเปิ้ลใช่ป่ะ เปิ้ลจะเป็นคนผิวขาวเหลือง เปิ้ลก็จะใช้ทั้งสองสีนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนมากแล้วจะชอบใช้สี medium เพราะว่าดูดิ เนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะตรงกับสีผิวเราเลยนะ นี่ อืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสี light ค่ะ ถามว่าได้อยู่ไหมก็ได้อยู่นะ มันก็สว่างนิดนึงแค่เฉดเดียว ไม่ว่าเราจะใส่เป็นแบบว่าเสื้อผ้ารัดรูปแค่ไหนก็ตามใช่ปะ ถ้าใช้เจ้าแปะจุกแบบ Silicone ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นแบบไร้ขอบ ขอบมันจะค่อนข้างที่จะบางมากๆเลย มันก็จะไม่เห็นรอยใดๆเลยนะคะ เพราะว่าเปิ้ลอะเคยเจอปัญหาที่เราแปะจุกเป็นแบบผ้าใช่ปะ เราพอเราใส่เสื้อรัดรูปมันก็จะเห็นขอบตรงเนี้ยแล้วมันจะดูแบบไม่สวยอะนึกออกปะ ราคาอยู่ที่ คู่ละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยค่ะ คู่ละ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดจริงๆ หนึ่งคู่ก็คือได้ไปทั้งหมด สอง ชิ้นเลยด้วยกันนะคะ ปกติแล้วอ่ะเปิ้ลจะแพ็คให้ใส่เป็นแบบถุงพลาสติกแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เปิ้ลก็จะใส่ถุงพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าราคาเนี้ยจะไม่มีแพ็กเกจใดๆให้นะ จะไม่มีกล่องให้หรือว่าถุงให้ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนเหมือนกันถามว่าแบบมีกล่องไหมมีถุงให้ไหมอะไรเงี้ย เราก็จะแบบไม่มีนะคะ เพราะว่านี้มันราคา ห้าสิบเก้า บาท สามารถไปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างนี้ สามารถใช้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งเลย ก็คือใช้แล้วเราก็เอาไอเนี่ยไอพลาสติกอันเนี้ยนะคะ เราก็มาแปะเก็บแบบนี้เหมือนเดิม จบแล้วนะคะสำหรับการเปิดของทั้งหมดค่ะที่เปิ้ลซื้อมาจาก Shopee นะคะ หวังว่าจะเป็นไอเดียนะคะ ให้กับทุกคนในการช้อปปิ้งได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อตามหรือไปล้มละลายกันตามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีเงินช็อปแล้ว ตอนนี้ก็อยากได้ของเยอะมากอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกกับเครื่องสำอาง คือตอนนี้พยายามแบบเบรกตัวเองเอาไว้อยู่นะคะว่าพอก่อนพอก่อนมีเยอะแล้วใช้ยังไม่หมดเลย อืมอมิตรพุทธ